โยโย่สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ อยู่กับผมนะฮะ Dark King Funny เดี๋ยวผมจะมา cast เกมเอ่ออะไรเนี่ย นี่เป็นการตัดสดๆนะครับ ผมจะ cast เกมที่อะไรเนี่ย อ๋อ Dark Dream League สองพันสิบเจ็ด นะครับผม เล่นสักด่านเดียวก็พอนะ ถือว่าเป็นการ stream ครั้งแรกครับผม ไปดูกันเลย โอ้เจอกับทีมนี้นะครับ เราจะไม่ซ้อมนะเราจะเล่นเลยนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ นี่มาแล้ว เราจะเล่นกันนะ เอาเป็นสีของผมเป็นสีอะไรครับสีน้ำเงินนะ อันนี้สีแดงแล้วกัน โอเค ไป ส่งไปแล้วครับตอนนี้อยู่กับทีม dkfn United นะครับตอนนี้ โอ้ส่งไปนะทีมสีฟ้า Dark King Funny เชียร์ด้วยกดไลค์เป็นกำลังใจที่ดีส่งมาที่ โอ้โหสัตว์มาที่กองหน้าส่งต่อไปเข้าไปแล้วหนึ่งโอ้ไม่นะเอามันแยกมันทำได้ดีมากส่งเข้าไปอีกทียิงโอ้โหไม่เข้าอีกแล้วศาสตร์เราไม่สามารถวิ่งทันเลยนะโอ้โหโดนลูกไอ้ยะมันได้ฟรีคิกนะ มาเราต้องโหม่งครับผมส่งไป ส่งไกลอีกที และก็ให้กองหน้าที่ดี โอ้โหไปแล้วครับกองหน้าครับยิงไอ้ยะไอ้เหี้ยเชียร์นิดเดียวอ่ะแป๊บนึงเออมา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 ต่อนี่ครับผมไปแล้ว มาแรงครับผมมาแรง dkfn dkfn เออไม่เข้าอีกแล้วทำไมมันยากอย่างนี้วะปกติถ้าเล่นเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างนี้นะชิบหายแล้วไปแล้วมันส่งมาแรงมากโอ้คิดว่าเทพอ่ะคิดว่าเทพอ่ะไปแล้วเว้ยเรานี้เรามาที่กองหน้าตัวมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วไม่ไม่ไม่อีกแล้วเลยโอ้สามสิบสี่นาทียังไม่ได้เลยเลยกูตอนนี้เราได้ลูกลูกทุ่มนะเราจะส่งมาให้ไอ้ดำนี่ก็แล้วกันไปส่งไปเอาได้ขาวเนี่ยฮะเราก็ช่างมันนะ เรายิงได้ครับเราส่งไปที่ เอ็ม ซี อะไรวะ เราแย่งไม่ได้ครับเรามากลับ มา
Oh, well intercepted.
วิ่งดิน้องไปเข้าไป
Slimani. The shot's on.
ไอ้เหี้ยนิดเดียวไอ้สัส อยากให้ผมได้สักกี่ประตูก็เม้นมาเลยนะฮะ ผมว่า stream ครั้งแรกอาจจะไม่มีใครดูก็ได้เออมาแล้วครับมาแล้ว
But he's onside.
ใครยิงวะ
Heading straight in.
ซิลิมานินะฮะอ่านไม่ออกเหมือนกัน โอ้โหมีคนแสดงมาแล้วนะครับทีนชแนลนะขอบคุณมากที่มาดูนะฮะ เป็นการ stream ครั้งแรกผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาดูนะฮะ อ่ะต่อเลยดีกว่าเสียเวลา ส่งตัวไปมา ตอนนี้ครับผม โอ้ยหมดไปแล้วนะฮะ ตอนนี้เราเข้ามาสู่ อ่าครึ่งครึ่งหลังนะฮะ ตอนนี้ก็ สี่สิบห้านาทีแล้วนะ เริ่มครึ่งสองครับเราไปอีกแล้วครับเราแย่งเร็วมากสุดยอดเลย เท่แท้ แลตะลึง สัตว์ เฮ้ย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 เรามาอีกแล้วครับ นิดเดียวครับผม มันได้ฟรีคิกครับผม เราเราโมงนี้แล้วครับผมเราไปต่อนะ ขอบคุณคุณทีนชแนลอีกแล้วนะที่มา ก็ขอขอไปสองศูนย์อีกแล้วครับผมสองศูนย์ครับผม ใครดูครับ มีมีคุณแล้วก็ใครครับคุณทีนครับช่วยตอบผมหน่อยฮะ มาดูลูกที่สวยงามกันนะครับเราจะไปดูลูก slow กันเลยนะฮะ นี่ครับผม ไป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  โอ้ยเท่แท้แหล่ตะลึงครับเข้าไปอีกแล้ว ยอดอะ อ่ะมา เริ่มต่อในครึ่งอ่ะนาทีที่สิบสามนะครับ เราต้องแย่งครับผมเราก็ต้องส่งมาให้เพื่อนนี่ครับแย่งได้แล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ๋อไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะคุณทีนครับก็ดีแล้วที่คุณเข้ามาดู ขอบคุณมาก เฮ้ย เอ้ยสามศูนย์ครับผม
World-class finish.
ได้ครับผมห้าประตูใช่ไหมจัดไปชุดใหญ่ไฟกับพริบนะครับ ตอนนี้สามแล้วนะอีกสองครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่าไปอีกแล้วครับผม ไป อีกแล้วครับเอ้า เชี่ย เดียวเออเออเอา เอาไป เราจะต้องไปเราต้องได้ลูกที่สี่ลูกที่สี่สี่เข้าไปแล้ว ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมเทียมแท้ครับผม อะไรเนี่ย แป๊บนึงนะ ขอเว้นแป๊บนึง มันมีใครส่งเข้ามาวะ เออช่างมันครับ ดูต่อนะ ไปเอา สัตว์ เอาไม่ได้เลย อย่างนี้ต้องแก้เกมครับ ห้าประตูตามที่คุณทีนบอกไว้ คุณทีน Channel นะ ไปติดตามเขาด้วยนะฮะ ตามที่ผมบอกไว้ เอ่อ ใครที่แสดงความคิดเห็นว่าผมปั๊ม sub นะครับผม
No cards yet from the referee.
ผมไม่ได้ปั๊มนะ ผมขอบอกไว้ก่อนเลย ครับผมไปได้เลย ก็ไปก่อนได้ครับผมไม่ว่าครับผมเน็ตไม่แรง ไม่เป็นไรครับผม
He showed a bit too much to the opposition there.
เดี๋ยวเราจะยิงต่อไปนะ ลูกนิดเดียว
He's knocked it long.
ผมส่งมา นี่ครับ ดาวซันโวครับผม
Back on the ball.
ผมต้องทำให้ได้ห้าลูกตามที่คุณทีนบอก นะฮะ ส่งมาอีกแล้ว เข้ามา ในเขตของเราเอง เอ้าเฮีย เดี๋ยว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 ตอนนี้เรากลับมาห้าศูนย์ห้า สี่ศูนย์ก็ไม่เป็นไรครับผม ครับ นี่ครับผมเรา ตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณ